To the sun.
เฮามาเบิ่งดูว่า M4 ปีนี้มันมีอหย่างแหน่เนาะทุกคน สำหรับปีนี้ก็จะมาแบบเป็นแบบนี้เลย มี M4 Plus 2 แบบ แบบธรรมดากับแบบ Plus แบบธรรมดาซื้อแล้วก็จะได้สกินเบทริกเลย แล้วก็สามารถเล่นปลดล็อกเครื่องอหย่างได้ตามปกติเนาะ ราคาแม่น 399 แต่อันนี้เราซื้อไปแล้ว และแบบ Plus ก็คือสามารถอัปเกรดได้อีก 300 เพชร ได้สกินเบทริกอีหยังคือกันเลย ต่างแต่ว่าจะได้เอฟเฟกต์แลนแบบเวลาที่เราอยู่บ่อน้ำนะพิเศษขึ้นมา ส่วนเรื่องเครื่องแม่นสามารถเล่นอัพเลเวลอะไรก็ฮับนี่มีสกินออรุสสกินเบทุงเบทิกอีหยังตามเลเวลที่สูงขึ้นไปเบทิกตัวนี้ก็จะอยู่ที่เลเวล75เป็นสกินของปีนี้เลย แล้วก็มีเอฟเฟกต์ยางใครที่แบบบ่ได้เติม plus ก็ยังสามารถฮับเอฟเฟกต์ยางได้เด้อถ้าเล่นฮอตนะเวล85พุ่นนะโอ้โห ทุกคนก็ถือว่าไก่อยู่ได้ ส่วนเรื่องเลเวล มันจะแบบมี quest ประจำวันแล้วก็มีแบบเป็น challenge อีหยังเฮ็ดแล้วมันจะได้แบบ ได้เลเวลมาเป็นแบบนี้นะ ส่วนเลเวลมันจะใช้อยู่ 1,000 เลเวลในการอัพแต่ละ1เลเวล ตอนนี้เท่ากับเลเวล31 แล้วเนาะทุกคน ลองไปเฮ็ดภารกิจแล้วก็อ่านเบิ่ง แล้วอันนี้ก็จะเป็นช็อปของปี ซึ่งจะมีสกินฟากิโต้สกิน M1 ของ Orders แล้วก็ M2 ของ Clint เลย มันสามารถใช้เหรียญ M ตัวนี้แลกได้ ซึ่งบ่ได้ใช้แต่เหรียญอย่างเดียว เขาสามารถเอาเพชรซื้อได้คือกัน คือฟากิโต้นี่ก็500 เพชร คลินก็อยู่ที่ 2,000 ปลายเพชรเลย อ่ะใครที่ขี้ค้านหาเหรียญก็ใช้เพชรซื้อเอาก็ได้เนาะทุกคน และมันจะมีกล่อง M4 Support ซึ่งเป็นกล่องที่ เปิดแล้วเขาจะได้สิทธิ์หับแบบบัตร M4 หรือว่าจะเป็นแบบเลเวลอหย่างสินะ เขาก็จะมาเปิดให้เบิ่งเลยทั้งหมด5กล่องเนาะทุกคน เบิ่งว่าจะได้บัตร M4 บ่ไป ลุย โอ้โหบอกเลยว่าบัตร M4 มันเป็นอหย่างที่ อู้ทุกคนเขาได้บัตร M4 อ่ะ โอ้โห นี่เห็นบอกเขาได้สกินเบทิกเลยว่ะทุกคน เขามาต่ออยู่ที่สกินแบบของปีนี้เลยก็คือเบทิกพลายตัวนี้นี่แหละ สกินก็จะหน้าตาอย่างประมาณนี้ แต่ว่าในคลิปนี้เขาจะบ่ได้มารีวิวสกิน Beatrix Prime ตัวนี้เนาะเขาจะไปรีวิวสกินตัว Light Chaser ตัวธรรมดาของ M4 ปีนี้ ส่วนสกินตัวนี้ก็เรียกว่างามอยู่เนาะใครที่อยากได้สกินตัวนี้ก็ลองเติมให้มันฮอดเลเวล75เบิ่งหรือบ่ก็เล่นลองเบิ่งเนาะว่ามันจะฮอตหรือบ่บ่ฮู้เลยว่ามันจะฮอตหรือบ่ใครที่แบบ คาดเดาอย่างเบิ่งก็ลองคอมเมนต์ลงมาเบิ่งเนาะต่อไปนี้ขอไปรีวิวสกิน Light Chaser เนาะโอเค Hello เนาะทุกคนในมื้อนี้เฮามาอยู่กับฮีโร่เบทริก บอกเลยว่าเขาเป็นคนหนึ่งที่เล่นเบทริกบ่ค่อยเป็น แต่ว่าแบบปกติเขาเล่นแต่แท้งหรือว่าโรมมิ่งอย่างสินะ ตำแหน่งมันบ่แม่น MM เด้แต่ว่าอ่ะเพื่อทุกคนจะได้เห็นสกินอย่างงามๆแบบนี้ เฮ้ยมันมีมงกุฎตกลงมาโอ้โห นั่นแหละเพื่อที่ทุกคนจะได้เห็นสกินอย่างงามๆนี่เราก็จะมาเล่นเบทริกให้เบิ่งแต่บอกเลยว่าเราซ้อมมาหลายตาเนี่ยละพอที่จะจับวิธีเล่นอย่างต่างๆได้ละ นั่นแหละส่วนคลิปการเล่นเบทริกตัวนี้ก็จะคล้ายๆตัวคลิปแบกยางโปนั่นแหละเขาเบิ่งคลิปตัวเองแล้วลองเอามาเล่นใครที่อยากรู้วิธีเล่นเบทริกอีหลีก็ไปเบิ่งคลิปนี้กันได้เนาะเดี๋ยวจะเอาขึ้นไว้ให้ส่วนการเล่นเบทริกในคลิปนี้ก็คือเขาเล่นเองมันอาจจะไม่ได้โหดเวอร์วังอลังการนี่อย่างขนาดนั้นอ่ะเอาเป็นว่า enjoy นะทุกคนโอ้โหนาตาเลีย มานี่มานี่ไล่ยิงเลยทุกคนเดี๋ยวหนึ่งนึกขอสลับปืนรู้สึกว่าปืนระเบิดงามสุด โอ้โหนั่นแหละเนาะทุกคนระเบิดแม่งโคตรงามเลยใส่นาตาเลียเขายิงเข้าป่าเลยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ทุกคนชิบหายแล้วกระสุนเขาสายอยู่มายิงไม่เคยถึงเลยเนาะทุกคนปืนระเบิดโอ้โหโอ้โหลืมว่ามันมีปิดซีบโอ้วาร์ปซะอีก ตายแท้นาตาเลียบอกเลยว่าการวาร์ปครั้งนี้มันจะถูกจดจำไปจนกว่าเกมจะจบแล้วทุกคนอ่ะเราใช้ปืนระเบิดในการเคลียร์คลิปเลยเนื่องจากว่าแบบต้นเกมฮู้แล้วว่าเป็นอย่างคือใช้ปืนระเบิดมันค่อนข้างที่จะเคลียร์ไวเลยแล้วก็รู้สึกว่า skin นี้ปืนระเบิดแม่งโคตรงามใส่เขามาลองใส่ shotgun มึงดูว่า shotgun มันสิแบบ skin นี้มันจะเอฟเฟกต์อย่างคักบ่ปังโอ้ทุกคนเอฟเฟกต์ธรรมดาขนาดบ่ค่อยปานใดเว้ยมันออกเป็นแบบสีบัวๆแดงๆนะ ว้าว นี่ นี่อ่ะโอเคเนาะทุกคนรู้สึกว่าปืน shotgun กับเอฟเฟกต์กับบ่ค่อยได้เวอร์วังอย่างไรแต่ว่าปืนระเบิดนี่คือสุดยอดแฮงปืนระเบิดกับปืนกลเด้อรู้สึกว่าค่อนข้างที่จะดีเลย นี่นะทุกคนวาร์ป M4 ได้ฮับตอนเลเวลเท่าไหร่วะ25ที่บอกค่อนข้างที่จะว่างามอยู่เลย ใส่ลองมึงดูเฮาลองเปลี่ยนมาใส่ปืน sniper อ่ะตอนนี้การถือปืนระเบิดในการที่จะเปิดปลายอย่างไปก่อนนะทุกคนนาตาเลียมันค่อนข้างที่จะแบบ รู้สึกว่ามันโรคจิตแบบไล่ฆ่าแต่เฮานะ นี่เฮ้ย sniper มันเปลี่ยนเสียงยิงว่ะทุกคนนี่เนี่ยโอ้นาตาเลียนาตาเลียนาตาเลียนี่ยิงโอ้ยยิงบ่ถึงขอ flicker หนีก่อน วาร์ปกลับบ้านนะทุกคนโอ้โหวาร์ป M4 โคตรงามอ้าวเฮ้ย <laughs> เฮ้ยชิบหายแล้วโอ้โห อ๋อทุกคนมันวาร์ปใส่เฮาอะจังไหนมันบ่ให้เฮาอยู่เลนเฮากับบ่ต้องอยู่ก็ได้เนาะเลนนะเฮาไปฟาร์มอยู่ที่เลนอื่นกันโอ้มันยังนำเฮามาอีกว่านี้ทุกคนนาตาเลียบ้าบออะไรมาเปลี่ยนปืนดูมานี่มานี่ยิงยิงสู้ เห็นบ่ว่าเฮาอยู่ในป้อมบ่เห็นจะกล้าเข้ามาเนาะทุกคน อ่ะ แล้วตอนนี้เอาดัสกลับมาล็อกเขาอีกแล้วว่ะทุกคนไม่อย่างว่าแต่ละคนแบบลุมโฟกัสเอาแต่เฮานะเอาเฮ้ยมันเอาเท่ว่ะโอ้โหใจเย็นเพื่อนใจเย็นโอ้โหนาตาเลียมาอีกมาเขามาตีในป้อมเปิดหมอกอ่ะเอามี ulti สาดเข้ามาเป็นยังไงล่ะวาร์ปเซน่าคืนเลยมาจังหวะนี้เฮ้ยทุกคนเอาดัดมันถึกยินเขาจับอ่ะโอเคโอเคโอเค มาตอนนี้ขอวาร์ปเซน่ามันแล้วก็เปลี่ยนมาเป็นปืนระเบิดนี่เนี่ยโอ้โหยิงบ่ถึงอย่างเลยอ่ะ ถือว่าข่าวดัสไปแล้วเขาก็รอดเนาะทุกคนเดี๋ยวต้องหีบเอาป้อมก่อนละเพราะว่าโอ้จอเฮดจอเฮด สวยงามปากิโตอีกวันหนึ่งนี่เนี่ยโอ้โหทุกคนเขาต้องหีบเอาป้อมเนาะถ้าเขาเอาป้อมได้ก็คือเล่นอุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวโกเซนมาที่ใส่วะโอ้โห flicker พลาดอีก บอกเลยว่าต้องคีบเอาป้อมนะทุกคนถ้าเอาป้อมได้ก็คือเลนอื่นมันจะสบายบ่แม่นเลนเฮามันจะว่างเลยเฮาจะไปเลนอื่นได้อย่างสบาย เว้าอย่างวะ <laughs> ตอนนี้ก็นี่เรียบร้อยเนาะทำลายป้อมไปได้แล้วเฮาไปเล่นเลนกลางกันเลยเนาะทุกคนไป let's go โอ้นาตาเลีย ใส่มันนาตาเลียมันรีบานบอลนี่ยิงเปิดป่าไป <laughs> เครื่องหลอดไปดิเพื่อนเอ้ยมันว้าซะอีกว่ะโอ้โหทุกคนตักขี่สอยนาตาเลียตัวนี้นะตอนนี้เขากับ rotation มาที่เลนกลางเบิ่งเอาฟังโก้นี่ถึกยินจับไปแล้วค่ะโอ้ยโกเซนโกเซนใจเย็นเนาะทุกคน อ่ะนาตาเลียมันไม่ได้นำเข้ามาที่บอกโอเคตอนนี้อดัตไม่กันล็อกเข้ามาแล้วตอนนี้นี่เฮ้ย ถึงนาตาเลียคัดก่อนวะมานี่ขี่สอดทว่านาตาเลียหน้ามึนขนาดไล่เอาแต่เฮาแล้วทุกคนโอ้โห ใจให้กับนาตาเลียเลยนี่ทุกคนแบบมันไล่เอาแต่เฮานะโคตรบ้าพลังเลยเฮีย อ่ะรู้สึกว่าเสียงของ skin แบบตัวนี้นะมันจะเปลี่ยนทั้งเสียงเว้าแล้วก็เปลี่ยนทั้งเสียงปืนทุกอันเลยเอาง่ายๆคือเปลี่ยนทุกเสียงเลยนี่แหละ สำหรับคลิปนี้กับใครอยากให้ลองรีวิวแบบสกิน Beatrix Prime กับลองกดไลค์คลิปนี้เนาะถ้าคลิปนี้ฮอต50ไลค์เดี๋ยวเขาจะมารีวิวสกิน Beatrix Prime กันเลย หรือว่า50ไลค์มันหน่อยโพดวะ เอาจักอะไรอ่ะ50ไลค์ก่อนก็ได้ไป เอามานี่นะโอ้ยปืน sniper ยิงเปิดบาร์ไปโอ้ยฟังโก้โอ้โหโอ้โหโอ้โหสามโตสามโตสามโตอย่างวะ นี่ ulti สวนกลับไปละตีเจ็บไปฟังโก้อีกบาร์หนึ่งเรียบร้อยแล้วทุกคน <laughs> เฮ้ยตอนนี้เขาก็รู้สึกว่าเริ่มที่จะยิงแฮงแล้วมานี่ อยู่ใส่อยู่ใส่อยู่ใส่เดี๋ยวเดี๋ยวจับหนึ่งนี่ flicker อีกบาทหนึ่งเพื่อนขออีกบาทหนึ่งตริดเรียบร้อย <laughs> เนี่ยเป็นยังไงล่ะคนเล่นแท่งมาเล่น MM ออกจะโหดนะทุกคนแบบเป็น MM สายโอ้ยเดี๋ยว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 โอ้หากันแล้วเบ้าโบจบเราว่า MM สายห่าวมันแลนโดดใส่เฮาเลยเนาะทุกคน ว่าหลีในเวลาเขาหลี MM นะแบบเป็นสายห่าวจักยืนรุด position อย่างบอยอย่างซี่นะเฮ้ยฟังโก้ฟังโก้ไล่ยิงมันเพื่อนนี่ปืนระเบิดเข้าไปเครื่องรอดไปแล้วยิงมันยิงมันนี่ปืนระเบิดโคตรงามเนาะทุกคน ยิงมันซ้ำอีกบาทหนึ่งเรียบร้อยโอ้โหหมูเขาถึงล่วงตายอ่ะเดี๋ยวเขาแลนออกคนละทางเลยซะบอกเลยว่าแลนออกทางนั้นตายแน่นอนใส่ลองเปลี่ยนปืนมาเป็น sniper นะดูจากบาทหนึ่งนี่รู้สึกว่า9นาทีสกอร์โอ้นาตาเลียอีกแล้วมาสาดคาหมอกเอ้ยบ่ได้อยู่ในหมอกแล้วมันบอกยืนตีเลยนี่นะนี่เรียบร้อยทุกคน <laughs> จือบอลมันเทียนอย่างเขาไว้ต้นเกมเนาะถึงเวลาเอาคืน ไล่ยิงไปเนาะทุกคนเคลียร์เลนกลางก่อนเดี๋ยวเอาเงินเพิ่มก่อนนี่เรียบร้อยตอนนี้เขาก็ได้มาเปลี่ยน Hunter Strike แล้วทุกคนบอกเลยว่าเขาจะได้แลนหนีเวลาที่แบบนาตาเลียอุ้ยยังเมาบ่คันขาดคำเนาะสาดหน้ามานี่เขาแลนไวเนาะทุกคนโอ้โห บอกเลยว่านาตาเลียมันตั้งหน้ามึนนี่หลีเนาะถ้าเขาแบบมี Wind of Nature อย่างมันน่าจะเห็นอย่างเขาไปได้นี่แหละ โอ้โหเรียนลุมนาตาเลียอีกแล้วเนาะทุกคนมาขออุ้ยหมูเขาขาทิ่มก่อนเนาะว่าสิแบบ sniper แน่หัวมันจักบาทหนึ่งสั่งสอนมันเนาะทุกคน แต่ว่าแบบมันตายอุ้ยเดี๋ยวจะเอาเฮดเซอร์ไพรส์ปลาไล่ยิงไล่ยิงซาดเข้าไปนี่เรียบร้อยโอ้โหทีมออกกัน4โตแล้วตอนนี้ สกอร์เฮา6 kill แล้วเนาะทุกคนมาดิเข้ามาดิเอาเลยว่าเขาต้องฮีบไปตีป้อมเนาะเกมจบโดยป้อมตอดป้อมเนี่ยดูทุกคนนี่เรียบร้อยไปอู้ฟังโกลีอยู่ป่านี่ ulti <laughs> เขาเป็นคนอยู่ว่ะทุกคนแบบ sniper ระยะไกลแบบนี้นะว่ะโมไปอย่างเขาเปลี่ยนมาใช้ปืนกลเนาะทุกคนไล่ยิงมันฟังโกโอเคเขายิงป้อม บอกเลยว่าเกมจบด้วยป้อมเนาะทุกคนฟังโก้ของเราก็ถึงยินจับอยู่ในนี่เดี๋ยวเขาถ่าแบบเสริมโอ้โหมันออกมาอยู่ ยิงนี่เอ้ยฟังโก้เหลือเลือด900แล้วทุกคนโอ้ยยิงบ่ถึกโอ้นาตาเลียนาตาเลีย นี่บาทหนึ่งโอ้โหบ่ถึก2นัดเลยเนาะทุกคนเฮ้ยจอเฮดจอเฮดยิงยิงตูดออกมาเขามี Hunter Strike เนาะเขาแลนไว้เนาะทุกคนเรียบร้อยปิดคิวจอเฮดไป เบิ่งว่าเขาจะได้เปรียบเรื่องป้อมแล้วตอนนี้รู้สึกว่ายินของเขาจะจับฟังโก้เข้าไปเดี๋ยวเขานี่ใส่พลังในการคำนวณเนาะ ยิงตุ่มโอ้โหมันตายว่ะทุกคนฟังโก้เหลือเลือดน้อยเดียวเฮ้ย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 เอาดัดอุ้ยอุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ยอย่างเขามี Wind of Nature ไล่ยิงนี่เรียบร้อยโอ้ใจเย็นใจเย็นรู้สึกว่าตอนนี้เลือดเขาหน่อยกะเดี๋ยวเขามีตีกินเลือดเนาะออกไปเติมเลือดนอกไฟกันเลยนี่บอกเลยว่าเลือดแป๊บเดียวเต็มโอ้โห sniper นี่ยิงไป2,000ปลายแล้วทุกคนมันเปลี่ยนเสียงรู้สึกว่าเล่นเพลินย้อนแบบมันเปลี่ยนเสียงนะเปลี่ยนทั้งเสียงเว้าตัวละครแบบอันนั้นอันนี้โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวนาตาเลียโอ้จิ๋มหายแล้วทุกคน Wind of Nature เขา cooldown โอ้โหเรียบร้อยนาตาเลียวาร์ปจะแหละฆ่ามันดูจุลงขาวาร์ปบอดถึงจุลงฆ่าไปเนาะ จุลงของเขาไล่เขาต่อมาตอนนี้เปลี่ยนมาเป็นปืนระเบิดยิงเข้าไปโอ้ย หยอกหยอกพอแล้วพอแล้วมาตอนนี้เปลี่ยนมาเป็นปืนระเบิดยิงเข้าไปโอ้ยเตรียมได้เอาดันคนเดียวเนาะทุกคนโอ้โหเขาอยู่กัน4โตแต่มาถึงแต่เอาดันไม่อย่างวะโอ้โหบอกเลยว่าปืนระเบิดโคตรงามอ่ะปืนนี้นะ skin นี่นะเป็นแบบ skin มันอวยเนาะ อีโกเซนโกเซนนี่เข้ามาไล่ยิงโอ้มันโดดไปได้ก่อนเนาะนาตาเลียนาตาเลียนาตาเลียอีกแล้วทุกคนโอ้โหไล่ยิงมันดูไล่ยิงเอ้ยไม่จะไปยิงมั่วอย่างสั้นไหม ไล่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 เขาไม่ปืนระเบิดเนาะทุกคนโอ้โหมันกระโดดเขากระโดดเอ้ยเดี๋ยวจะ cancel มันบ่ได้จะไปยิงอย่างสั้นโอ้โห ไล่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 เอาบริยูป่านี่หวะจบแล้วนะทุกคน <laughs> นึกว่ามันชื่อป่านั้นสุดท้ายมันบริยูเฮ้ยโอ้ชิบหายแล้วเอาดัสล็อกเขาแลนถอยออกมาก่อนนะทุกคนมาเปลี่ยนมาเป็นปืนกลเลยจังหวะนี้เดี๋ยวขอยิงตัวนี้เอาเอ้ยเดี๋ยวเปิด Wind of Nature ทันนี่มีจุลงโอ้โหจุลงเขาถึงคุกดีเดี๋ยวเขาบ่ถึงเนาะ โอ้ชิบหายละ3ตัวแลนไล่เขาเซ็ตโกเซนปักนี่สิโอ้เขาต้องขอบใจปากิโต้ช่วยเขาออกมาได้ตอนเขาก็สิถือโกเซนโดดใส่มีด10เล่มปักตายแล้ว มาตอนนี้ขอกลับมาฮิวเลือดก่อนเนาะเติมเลือดนอกไฟคือเก่าเนาะทุกคนบ่ต้องกลับบ้านเลยแบบมีวาร์ปกับบ่ได้วาร์ปนะมาเปลี่ยนปืนมาเปลี่ยนปืนโอ้โห4โตไม่อย่างวะ4โตแลนไล่ข่าวเปิดไป4โตดักเอาปลาแบบเอาแต่เขาคนเดียวเนาะทุกคนมาตอนนี้อุ้ยถือนัดหนึ่งโกเซนโกเซนเนาะทุกคนโอ้ยิงไปถือแต่นัดเดียวนั่นแหละ ใส่ sniper บ่ค่อยแม่นเลยว่ะมาตอนนี้เตรียมตัวขึ้นบ้านเนาะทุกคนบอกเลยว่าเกมนี้มันค่อนข้างที่จะดนละ18นาทีหิบจบเนาะทุกคนเกมชนะโดยป้อมเติมเลือดนอกไฟเอาให้ที่อยากเบิ่งวิธีเล่นเบทิกกะอย่าลืมไปเบิ่งอยู่ที่คลิปแบกยังโปเนาะ คลิปนี้ก็จะอาจจะไม่ได้สอนแบบเล่นเบทิกอย่างขนาดนั้น มาตอนนี้ก็คือเอารอดเนาะทุกคน เกมโตขึ้นบ้าน เอาอย่างมาสำคัญก่อน <laughs> ไม่อย่างวะ เดี๋ยวเปลี่ยนปืนมาเป็นปืนระเบิดซะเพราะว่ามันจะแบบมีไฟอย่างเกิดขึ้นสินะเออเขาจะได้แบบสลับปืนมายิงทัน โอ้สาดแบบสาดมัวซัวเลยเมื่อกี้นี่ <laughs> ไป let's go เตรียมตัวขึ้นบ้านนะทุกคนเอ้ยตอนนี้รู้สึกว่าเจ้าเฮมันจะเข้ามาเรื่องไล่ยิงเลยนี่นะยินจับไปแล้วเนาะทุกคน มาเปลี่ยนเป็นปืนระเบิดซาดเข้ามาบอถึกไปเลยว่าตอนนี้เนาะยิงฟังโก้ยิงฟังโก้ยิงฟังโก้โอ้โหปืนเขาโคตรแฮงเนาะทุกคน มาตอนนี้ฟังโก้ตายเกิดขึ้นมาแล้วนี่เรียบร้อยถึงปากิโต้ปิดคิวไปเตรียมขึ้นบ้านอู้นาตาเลียนาตาเลียมาสาด ulti ใส่เบิ่งดูว่านาตาเลียเฮ็ดหยังเขาไว้ต้นเกม <laughs> วาสนาคือเนาะทุกคน เออ ไปจบเกมกันเมื่อยพอแฮงแล้วเกมนี้ไป let's go สาดเข้ามาโอ้โหสวยงาม creep แบบตายกันหมดเลย คนบ่ตายได้ล่ะ ตีป้อมเนาะทุกคน โอ้โหกองทัพ creep กับลอดของเขาจบเกมไปสำหรับเกมนี้ Beatrix M4 เป็นจังไหนเนาะทุกคนสกิน Light Chaser งามอยู่อะ สำหรับส่วนตัวแบบคิดว่าได้เรื่องอยู่ในราคาแบบถึงๆถึง399เออมันไม่ได้แพงอย่างขนาดนั้นแล้วก็ สกินก็ค่อนข้างที่จะว่าดีเลย เปลี่ยนทั้งเสียงเว้าเสียงสกินปืนนี่อย่างต่างๆนะแบบ ค่อนข้างที่จะว่าดีเลยนี่แหละไป ใครที่อยากได้ M4 ก็ลองเติมมาเนาะสำหรับคลิปนี้ก็จบไปละ